สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมและวันนี้นะครับเรามาดำเนินมาถึงคลิปที่3นะครับผมของการสอนMaya เบื้องต้นนะครับ โอเค คลิปที่3นะครับเราจะมาพูดถึงส่วนของสำคัญที่สุดอย่าง history นะครับ history นะครับคือค่าพื้นฐานของตัว object นะครับผมในการที่เราสามารถตั้งค่าหรือว่าทำการเพิ่มเส้นนะครับ subdivision นะครับผมของตัว object นะครับผมผ่านตัว history นั่นเองนะครับโอเคเมื่อเราสร้างตัว object ขึ้นมานะครับ เราจะสังเกตที่มุมด้านขวานะครับจะมีตัวของตัว input นะครับผมกดเข้าไปที่ ด้านล่างนะครับผม นะครับตัวนี้จะคือ history นั่นเองนะครับ history ของตัว object ตัวนี้นะครับ นะครับ ส่วนของนี้ก็คือการเพิ่มนะครับผม ความหนานะครับ ความสูงแล้วก็ ความหน้าความยาวนะครับ โอเค ตัว subdivision นะครับผมก็คือการเพิ่มเส้นนะครับผมจะเป็นการเพิ่มเส้น ด้านบนคือการเพิ่มเส้นแนวตั้งนะครับ ใช่เส้นแนวนอนนะครับ ตัว depth ก็คือเส้นตัว ความหนาตรงบริเวณตรงนี้ครับ นี่คือการเพิ่มเส้นนะครับ subdivision คือการเพิ่มเส้นขึ้นมาได้ โอเคแล้วก็สำคัญอย่างหนึ่งครับผม ตัว history นะครับผม ถ้าเรา edit ตัว object ตัวนี้นะครับมากเกินไปนะครับผมตัว history จะมีการสร้างมาเรื่อยๆนะครับผมยิ่งมากเกินไปนะก็ควรที่จะลบตัว history ออกนะครับผม โอเคแต่ก่อนที่เราจะลบ history ออกนะครับเรามาพูดถึงคำสั่ง ที่สำคัญอีกหนึ่งคำสั่งตัวเครื่องมือนั่นเองนะครับผมอย่าง extrude นั่นเองนะครับ โอเค extrude นะครับผมคือเครื่องมือในการที่จะสร้างตัวพื้นผิวนะครับ ขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับผมโดยถ้าเราดูตัว Object ปกติของเราตอนนี้นะครับ ผมจะทำการกด Face ขึ้นมานะครับ ตัวพื้นผิวตัวนี้ครับทำการขยับนะครับก็จะเห็นว่าตัวผิวตัวนี้มันดึงมาพร้อมนั่นเองนะครับ นะพื้นผิวอื่นมันดึงมาพร้อมกับตัวนี้นะครับ เราต้องการที่จะไม่ให้มันดึงมาพร้อมยังไงนะครับต้องการ extrude ขึ้นมานะครับผม ตัว extrude นะครับผมสามารถ หาสังเกตได้ตรงที่ตัว edit mesh นะครับกดที่ edit mesh ครับเราก็จะเจอตัว extrude นะครับผมตัวนี้นั่นเองนะครับ คำสั่งคีย์ลัดของมันก็คือ Ctrl E นั่นเองนะครับผม โอเคนั้นเรามากดตัวคีย์ลัดกันเลยดีกว่านะครับ Ctrl E นะครับเมื่อกด Ctrl A เสร็จปุ๊บนะครับเราลองทำการดึงสิ ก็จะเห็นว่า ตัว extrude นะครับจากการสร้างตัวผิวขึ้นมานะครับทำให้ เราสามารถ ดึงนะครับสร้างตัวนี้ขึ้นมาใหม่ได้นะครับโอเคเรามาพูดถึงตัวของ ส่วนตรงนี้ครับจะเป็นการเพิ่มความหนานั่นเองนะครับผม ก็ เราจะเพิ่มความหนาของ extrude นะครับก็จะ object ตรงนี้ได้เองนะครับ ตัว local นะครับ จะเป็นส่วนของในการที่อยากจะให้ตัว extrude เนี่ยมันไปแกนแนวตรงนั่นเองนะครับ คือการเพิ่มแบบแนวตรงนะ ส่วนต่อมาคือ offset นะครับ offset ก็คือการเพิ่มย่อขนาดนั่นเองนะครับ โอเคผมทำการเพิ่มย่อขนาดนะครับ ส่วนต่อมาคือ division นะครับ division นะครับ division คือการเพิ่มความละเอียดนั่นเองนะครับ เราต้องการที่จะให้ extrude มันมีความละเอียดมากขึ้นก็เพิ่มตัว division ตรงนี้ขึ้นเอานะครับผม ตอนนี้ก็ได้ตัวของ object นะครับผมที่เราทำการ edit นะครับผมสำเร็จแล้วนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ ถ้าเราสังเกตตัว history นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเมื่อเรา edit นะครับ history เนี่ยจะมีการเกิดการสร้างใหม่เรื่อยๆนะครับ และนี่ครับคือตัว history นั่นเองที่ถูกสร้างมานั่นเองนะครับ ยิ่ง history มากนะครับผมอย่างที่บอกก็คือจะทำให้มีความช้าของเครื่องแล้วก็กินเนื้อที่เนี่ยเยอะมากๆนะครับ เราควรที่จะทำการลบ history ทิ้งทุกครั้งนะครับ เมื่อทำการ object เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ หรือ edit เสร็จแล้วนั่นเอง โอเค คีย์ลัดของตัว delete history นะครับผมก็คือ Alternate Shift D นะครับ หรือเราสามารถกดไปที่ตัว edit นั่นเองนะครับ และมาส่วนของโหมดของ delete นะครับ เราจะเห็นคำว่า delete by type นั่นเองนะครับ และจะเห็นคำว่า history นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของการลบ history นะครับ เมื่อเรากดไปปุ๊บนะครับ สังเกตที่ด้านขวานะครับ หรือด้านบนของผมเองนะครับ ดูครับ ก็จะเห็นว่าตัว history นั้นหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม object ตัวนี้ได้กลายเป็น object แบบปกติแล้วนะครับ โอเคสำคัญนะครับผม ถ้าเราลบไปแล้วนะครับ จะไม่สามารถแก้ไขนะครับผม ส่วนที่เราทำการอยากจะแก้นะครับผม ได้อีกแล้วนะครับผม ก็ควรทุกครั้งที่จะลบก็ควรเช็คดีๆนะครับ โอเค ลำดับต่อมานะครับผมจะเป็นส่วนของเครื่องมือนะครับ ที่มักจะใช้กันนะครับ อย่าง Combine ได้นะครับ Combine นะครับ Combine ก็คือการที่เราจะรวม Object 2 Object นะครับผม ให้มาเป็น Object เดียวกันนะครับ คล้ายกรุ๊ปนั่นเอง แต่ไม่เหมือนกันนะครับ โอเค รูปแบบจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ที่คุณเห็นอยู่ก็คือตัว Object ที่ผมสร้างมาหมด 2 ตัวนี่เองนะครับ โอเค ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้เป็น Object 2 ตัวที่ผมสร้างมาแล้วเรียบร้อยนะครับ มา เราจะเริ่มจาก Combine กันนะครับ กดไปที่ Object นะครับ ตัวที่ 1 แล้วก็ Object ตัวที่ 2 นะครับ กด Shift ค้างไว้นะครับ หรือคลุมดำนั่นเอง จากปุ๊บเรามาที่ ส่วนของเครื่องมือ Combine นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ หรือเราจะมาสังเกตตรงที่มาเข้าที่ตัว Mesh นั่นเองนะครับ ก็จะมีตัวของ Combine อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ กดคลิกไปครับ เมื่อ Combine เสร็จปุ๊บนะครับ ตัว Object นะครับผมก็จะกลายเป็น Object เดียวกันแล้วนะครับผม นี่ครับ ไปไหนก็ไปด้วยกันนะครับ แต่เราจะไม่สามารถ แก้ไขเหมือนกรุ๊ปได้นะครับผมแต่ว่าจะมีไฟล์กรุ๊ปสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีไฟล์กรุ๊ปขึ้นมานะครับ โอเค แล้วก็ ตัวของตัว Combine เนี่ย สำคัญยังไงนะครับผม เมื่อเรา Combine นะครับผม เราจะ พูดถึงเครื่องมือถัดมานะครับ อย่างเครื่องมือของตัว Bridge นั่นเองนะครับ Bridge การที่เราจะทำการให้2ตัวนะครับผม ตัว Object 2ตัวนี้มีการเชื่อมกันนะครับผม เชื่อมทางกัน ทำยังไงนะครับผม อันดับแรกนะครับ เมื่อเรา Combine เสร็จแล้วนะครับ ผมต้องการที่จะเชื่อม 2 ตัวนี้นะครับ เข้าด้วยกันนะครับ ทำการกดที่ Face นะครับ มันจะสร้างตัวหน้าต่าง Face ขึ้นมานะครับ ลบ นะครับ 2ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ครับถ้าเราจะลบนะครับผม ลบทีละชิ้นนะครับ ให้กดแท็บนะครับ กดแท็บค้างนะครับ แท็บค้างแล้วก็ทำการกดคลิกซ้ายและลากนะครับ ก็จะกลายเป็นการคลุมนั่นเองนะครับ แล้วทำการกดลบไปได้เลยนะครับ อีกมุมเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ลบ จากนั้นปุ๊บนะครับผม เราจะทำการกดที่ Edge นะครับ สร้างเส้นขึ้นมา กดคลิกนะครับผม แล้วที่เส้น ของตัว Object นี้ครับ แล้วกด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วกด Double Click เป็นการคลุม รอบๆของ Object นะครับ ทำเหมือนกันนะครับ กด Shift ค้างไว้ครับ แล้วก็ กด Double Click นะครับ คลุมไป ตอนนี้เราได้2อันแล้วครับ ต่อมาเราทำการ Bridge นั่นเองนะครับ Bridge หน้าตาเป็นไง คือตัวนี้นั่นเองนะครับ หรือว่าเราจะเข้าไปที่ตัวของตัว Edit Mesh นะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่งของ Bridge นั่นเองนะครับ กดเข้าไปครับ จะเป็นการ เชื่อมกันแล้วนะครับผม ระหว่าง ตัว Object 2 ตัวนะครับผมที่เราทำการอยากต้องการที่จะเชื่อมกันนั่นเองนะครับ ตัว แรกก็คือ Division นะครับ Division ก็คือการเพิ่มเส้นนั่นเองนะครับ เราต้องการเพิ่มเส้นความละเอียดนะครับผมก็ทำการกด Division ได้เลย ตัวมาให้ ตัวเส้นนะครับ มีความละเอียดก็ทำการปรับ Division นะครับ สามารถตั้ง Curve นะครับผมให้ มีความ smooth นะครับ ก็ ตั้งค่าตรงที่ Curve Type นะครับ แล้วกดที่ Blend นั่นเองนะครับ ก็จะมีโค้งมนแล้วนะครับ ปรับ Division นะครับผม ถ้าอยากจะให้โค้งมนมากก็ปรับ Division นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือการทำงานหน้าที่ของตัว Bridge นะครับผมที่จะมาใช้คู่กับตัวของ Combine นั่นเองนะครับ เมื่อทำงานทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับผม เราก็ทำการกดลบ History ออกนะครับผม กด Alternate Shift D นะครับผม เพื่อที่จะลบนะครับผม เมื่อเราลบแล้วนะครับผม ตัว Object นะครับผมก็จะกลายเป็น Original เรียบร้อยแล้วนะครับผม เมื่อเราลบแล้วครับผม กลายเป็น Original Object เรียบร้อย นะจะไม่สามารถ แก้ส่วนของกรุ๊ปได้แล้วนะครับ หรือ Combine ที่สร้างมานั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผม ส่วนของวันที่ 3 แล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ